Facebook มี Shop หรือตะกร้าสินค้าให้เรากดซื้อสินค้าได้แล้วนะครับ นั่นหมายความว่าเมื่อคุณขายของในเพจลูกค้าก็สามารถกดซื้อสินค้าโดยจิ้มที่ตะกร้าสินค้าได้เลยเช่นกันครับ มันคืออะไร สมัครยังไง ใช้งานยังไง ไปดูคลิปนี้กันได้เลยครับ ผม เอ็กซ์ ธีระวัฒน์ GETUP สอนยิงแอดและการตลาดครับ เรามาเริ่มกันเลยครับผม โอเค ก็อย่างที่เคยพูดทุกคลิปเลยนะครับว่าคลิปของเราเนี่ย นานนะครับผมและก็ยาวนะครับ และผมจะอธิบายละเอียดไปช้าๆเลยนะครับ เพื่อให้มือใหม่เขาดูแล้วเข้าใจได้ง่ายที่สุดนะครับผม แต่คลิปเนี้ย Facebook Shop หรือ Facebook Cross Shopee อย่างนี้นะครับ คุณจะเข้าใจได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้นเมื่อคุณเคยยิงแอดมาแล้วนะครับ แต่ถ้าคุณยังไม่เคยยิงแอดเลย คุณก็สามารถดูเข้าใจได้เหมือนกัน ผมจะอธิบายให้เข้าใจได้ง่ายที่สุดนะครับ แล้วก็มียกตัวอย่างให้ดูด้วยนะครับ เริ่มเลยนะครับผม Facebook Shop นะครับ มีตะกร้าสินค้าให้ลูกค้ากดซื้อได้ทันที มันก็คือการที่ Facebook เขาไปร่วมมือกับ Shopee นั่นเองครับ ผมขอบอกไว้ก่อนเลยว่า หน้าตามันเนี่ยอาจจะเปลี่ยนไปตามการอัปเดตระบบของ Facebook นะครับ แต่ตอนนี้หน้าตามันเป็นแบบนี้นะครับผม มันก็จะมีตะกร้าสินค้าให้กดซื้อได้เลยอย่างนี้นะครับ มันคืออะไรก่อนละกันนะครับ มันคือการที่ Facebook เนี่ยเขาไปร่วมมือกับ Shopee ครับผม ก็คือ Facebook เขาไม่มีตะกร้าสินค้าของตัวเองใช่ไหมครับ เขาก็ไปร่วมมือกับ Shopee เลยครับผม เราจะเรียกแคมเปญนี้ว่า Facebook X Shopee ก็ได้นะครับ Facebook Cross Shopee ก็ได้ หรือที่เขาเรียกสั้นๆกันว่า Facebook Shop ก็ได้นะครับ Facebook ไปเชื่อมระบบตะกร้าสินค้ากับทาง Shopee นะครับ ทีเนี้ยพอลูกค้าทักมาในแชท Facebook ครับ เขาก็จะเห็นตะกร้าสินค้าของเราเลยครับผม พอลูกค้าเขาจิ้มที่ตะกร้าสินค้าแบบเนี้ยนะครับ มันก็จะพาเราไปซื้อที่ Shopee กดซื้อที่ Shopee ได้เลยครับผม และตอนนี้ Facebook เขาก็กำลังจะไปเชื่อมกับแพลตฟอร์มอื่นๆ เช่น Lazada นะครับ และผมคิดว่าน่าจะมีมากกว่านี้อีกในอนาคตนะครับ แล้วมันดียังไงใช่ไหมครับ การที่ Facebook เขาไปร่วมมือกับ Shopee นะครับผม ข้อดีของมันเลยคืออันที่หนึ่งเนี่ยชัดๆเลยครับ ลูกค้าไม่ต้องกลัวโดนโกงอีกต่อไปนะครับ เพราะเป็นการซื้อผ่านระบบ Shopee ลูกค้าจะกล้าโอนเงินให้เราง่ายขึ้นนะครับผม ก็คือเวลา Facebook เข้าไปร่วมมือกับ Shopee นะ มันก็จะเป็นการซื้อผ่านระบบของ Shopee เลยครับ เวลามีคนเนี่ยผมขายหนังสือเล่มนี้นะครับ เวลามีคนทักแชทเข้ามานะครับ มันก็จะขึ้นรูปหนังสืออย่างนี้เลยปึ้งนะครับผม ลูกค้าสามารถกดซื้อดูรายเอ้ยกดดูรายละเอียดตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือกดตรงนี้ก็ได้ครับผม แล้วมันก็จะพาไปซื้อในระบบของ Shopee เลยนะครับ ทักมาในเพจนี่แหละ แต่พอกดตรงนี้ปุ๊บนะครับ กดตะกร้าสินค้านะครับ ตรงนี้หรือตรงนี้ก็ได้นะครับ มันจะพาไปซื้อในระบบของ Shopee นะครับผม มันก็จะปลอดภัยกว่าครับ ใครที่ไม่เคยซื้อของใน Shopee หรือใน TikTok เดี๋ยวผมอธิบายรวมๆว่ามันป้องกันการโดนโกงได้ยังไงนะนะครับ สมมุติว่ามาที่เพจก่อน คุณซื้อของในเพจตามปกติเมื่อก่อนเนี่ยครับ มันก็จะเป็นการซื้อด้วยความเชื่อใจกันเลยใช่ไหมครับ คุณโอนเงินไปแล้วปุ๊บ คุณก็แจ้งที่อยู่ไปปุ๊บ และเจ้าของเพจก็จะส่งของมาให้คุณอย่างเงี้ยครับ มันไม่รู้เลยว่าเราจะโดนโกงไหมใช่ไหมครับ อาศัยเราอาศัยความเชื่อใจความน่าเชื่อถือของกันและกันอย่างเดียวเลยนะครับ แต่ถ้าเราซื้อผ่านระบบ Shopee หรือ Tiktok แบบนี้ครับ เอานี้เอาระบบ Shopee หรือ Tiktok แล้วกันนะ อธิบายรวมๆจะได้เข้าใจง่ายๆนะครับ สมมติว่าซื้อผ่านระบบ Shopee หรือ Tiktok นะครับ ถ้าโอนเงินไปแล้ว แล้วเขาไม่ส่งของมาให้เราเนี่ยนะครับผม ทางระบบมันจะทางระบบ Shopee กับ Tiktok เนี่ยครับ มันจะคืนเงินมาให้เราโดยอัตโนมัติเลยนะครับผม แล้วก็สมมุติว่าซื้อไปแล้วเขาส่งของมาไม่ตรงปก ไม่ได้มาตรฐานไม่มีคุณภาพนะครับ เราสามารถแจ้งเรื่องไปว่าของมันไม่ดีอย่างนี้อย่างนี้ถ่ายรูปไปนะครับ แจ้งไปที่ระบบและระบบเนี่ยจะสามารถให้คุณร้องเรียนเพื่อขอเงินคืนได้ด้วยนะครับผม เท่ากับว่าคุณจะไม่ต้องกลัวว่าจ่ายเงินไปแล้วเขาจะไม่ส่งมาให้ หรือจะส่งของไม่ดีมาให้เนี่ยไม่ต้องกลัวเรื่องนี้เลยนะครับ มันป้องกันการโกงไปได้ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยแหละนะครับผม ลูกค้าก็จะกล้าโอนง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ ข้อดีข้อที่สองนะครับ ลูกค้ายังสามารถโอนซื้อผ่านทางแชท Facebook ตามปกติได้เหมือนเดิมเลยครับ เหมือนปกติเลยโอนซื้อกันง่ายๆใน Facebook เลยก็ได้นะครับ ก็เท่ากับว่าจะทักแชทแล้วซื้อผ่านระบบของ Shopee แบบนี้ก็ได้นะครับ หรือถ้าลูกค้าเขาไม่ได้มีบัญชี Shopee เขาจะโอนซื้อตามปกติเหมือนเดิมเลยก็ได้เช่นกันครับผม ข้อดีข้อที่สามนะครับผม อันเนี้ยเราสามารถเอาลูกค้าที่เคยซื้อสินค้าเราไปแล้วครับ มาสร้างเป็นกลุ่มเป้าหมาย เอาไว้ยิงแอดโฆษณาได้ด้วยนะครับ เช่นสั่ง Facebook ว่า จงยิงแอดกลับไปหาคนที่เคยซื้อสินค้าของฉัน ที่เป็นการ retarget นะครับผม อย่างนี้ก็ทำได้เช่นกันนะครับ หรือจงยิงแอดไปหาคนที่มีไลฟ์สไตล์คล้ายๆกับคนที่เคยซื้อสินค้าของฉัน หรือที่เขาเรียกว่า look alike ก็ได้เหมือนกันนะครับผม เนี่ยคือการยิงแอดที่จะตามมาในอนาคตนะครับ หรือบางทีตอนนี้บางท่านอาจทำได้แล้วก็ได้ตามการอัปเดตระบบของ Facebook นะครับผม ตัวที่ผมชอบนะ ผมคิดว่าผมชอบตัวเนี้ย จงยิงแอดไปหาคนที่มีไลฟ์สไตล์คล้ายๆ เหมือนๆกับคนที่เคยซื้อสินค้าของฉันนะครับ เราจะได้ให้มันหาลูกค้าใหม่ให้เราเลยนะครับ แบบ look alike อันนี้นะครับผม ทีนี้บางคนอาจจะทำได้แล้ว บางคนอาจจะยังทำไม่ได้ก็อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ว่ามันคือตามการอัปเดตระบบของ Facebook เขานะครับผม ทีนี้ถ้าคุณเอา Facebook ไปเชื่อมช็อปกับ Shopee เรียบร้อยแล้วนะครับ เชื่อมตะกร้าสินค้ากับ Shopee เรียบร้อยแล้ว ลูกค้าทักมาในแชทเขาจะเห็นเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นภาพใหญ่ให้ดูนะ พอทักมาเรียบร้อยครับ ระบบเนี่ยมันก็จะพาลูกค้าของเราไปซื้อของในช็อปของ Shopee เลยครับผม ขอดอกจันไว้ก่อนว่าหน้าตามันอาจจะเปลี่ยนไปตามการอัปเดตระบบของ Facebook เขานะครับ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาดูภาพใหญ่กันครับ นี่นะครับ เวลาลูกค้าเขาทักมาในแชทนะครับผม เขาก็จะเจอสินค้าของเรา รูปสินค้าของเราอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เขาสามารถกดซื้อสินค้าเนี่ยจากตรงนี้ได้เลยครับ ตรงนี้ปุ๊บนะครับผม หรือจะกดดูรายละเอียดตรงนี้ก็ได้เหมือนกันครับ มันก็จะพามาเนี่ยหน้านี้เลยนะครับ เห็นไหมเขาขึ้นว่าสินค้าและการชำระเงินโดย Shopee นี่อยู่ในแชทเพจนะ ถ้าเราเชื่อมแล้วกับเชื่อมกับ Shopee แล้วมันจะขึ้นอย่างนี้นะครับ ลูกค้าก็กดจิ้มเข้าไปดูรายละเอียดได้เลยนะครับผม ก็จะเจอตรงนี้เห็นไหม สามารถดูรายละเอียดสินค้าได้นะครับ ราคาเท่าไหร่ก็จะบอกอยู่อย่างนี้เลย กดหยิบใส่รถเข็นนะครับผม แล้วก็สามารถไปชำระเงินได้เลยครับผม หรือจะกดหยิบใส่รถเข็นตรงเนี้ยปุ๊บ แล้วมันก็น่าจะมาขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็จิ้มตรงนี้อีกทีหนึ่ง มันก็จะพาเราเข้าระบบของ Shopee แล้วก็ไปซื้อสินค้าจ่ายเงินกันตรงนั้นได้เลยครับ โอเคนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะ ขอบอกอีกทีนึงว่าหน้าตามันอาจจะเปลี่ยนไปตามการอัปเดตระบบของ Facebook นะครับ อยากใช้ Facebook Shop แล้วต้องเตรียมอะไรบ้างครับ มาดูสิ่งที่ต้องเตรียมก่อนใช้ Facebook Shop ครับ จริงๆ ชื่อ Facebook Shop เนี่ยมันไม่ใช่ชื่อทางการเขานะ เป็นชื่อที่เราเรียกกันสั้นๆ เพื่อให้เข้าใจได้ง่ายๆนะครับ ชื่อทางการของเขาตอนนี้น่าจะชื่อ Facebook X Shopee หรือ Facebook Cross Shopee ก็ได้ครับ แต่ผมขอเรียกว่าเป็น Facebook Shop แล้วกัน มันจะได้สั้นๆเนาะนะครับ อันที่หนึ่งครับ คุณจะต้องมีเพจ Facebook สำหรับขายสินค้า และเพจนี้ต้องเปิดมาแล้ว หนึ่ง เดือนขึ้นไปนะครับ ตัวเพจต้องมีอายุ หนึ่ง เดือนขึ้นไป และคุณจะต้องเป็นผู้จัดการเพจโดยสมบูรณ์นะครับ คุณจะต้องมีสิทธิ์สูงสุดโดยสมบูรณ์ในการจัดการเพจเลยครับผม ขอใช้ศัพท์ที่เป็นทางการทำระบบก่อนนะ ก็คือคุณจะต้องมีสิทธิ์จัดการเพจโดยสมบูรณ์เลยนะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมอันที่สองครับ คุณจะต้องมีตัวจัดการธุรกิจของ Facebook นะครับ และเปิดมาแล้ว หนึ่ง เดือนเช่นกันครับผม ถ้าคุณอยากรู้ว่า เอ๊ะ ฉันมีตัวจัดการธุรกิจของ Facebook หรือยังนะ ให้เรามาที่บัญชีโฆษณาของเรานะครับ ตรง Ad Manager นะครับ ก็คือหน้าตาอันนี้ครับ แล้วลองมาตรงขีดสามขีดตรงนี้ เครื่องมือทั้งหมด คลิกเข้าไปครับ แล้วเลือก การตั้งค่าธุรกิจอันนี้ครับ ปุ๊บ คลิกเข้าไปเลยนะครับ มันก็จะพาคุณมาหน้านี้นะครับ ถ้าใครมาหน้านี้เหมือนผมเนี่ย แสดงว่าคุณมีตัวจัดการธุรกิจของของ Facebook เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่มีมันจะให้เราทำการสมัครนะครับผม หรืออีกวิธีหนึ่งครับ แต่ให้ใช้วิธีนี้เป็นวิธีที่สองนะ ให้คุณใช้วิธีแรกที่ผมเสนอไปเมื่อกี้นี้ก่อนนะครับ อ่ะ อีกวิธีหนึ่งครับ สมัครจากลิงก์โดยตรงอันนี้ได้เลยนะครับ ก็คือลิงก์เนี้ย business dot facebook dot com slash overview อันนี้นะครับ พอเราไปที่ลิงก์นี้นะครับ มันจะพาเรามาหน้านี้ครับ เริ่มต้นใช้งานเครื่องมือธุรกิจจาก Meta นะครับ เราก็กดตรงนี้ได้เลยครับ สร้างบัญชีนะครับผม ปุ๊บ ตรงนี้ ปึ๊บ มันก็จะมีชื่อธุรกิจให้คุณกรอกนะครับ คุณก็กรอกชื่อธุรกิจไปเลย จะชื่ออะไรก็ได้ตามใจเรานะครับ จะเป็นชื่อร้านหรือยังไงก็ได้นะครับ แล้วคุณก็ต้องใส่ชื่อของคุณลงไปตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วคุณก็ใส่อีเมลลงไปครับผม ทีนี้พอคุณใส่อีเมลลงไปนะครับ จากนั้นน่ะคุณก็ทำตามขั้นตอนไปเรื่อยๆนะครับ ผมใส่อีเมลลงไปกดส่งนะครับ มันก็จะมีอะไรให้คุณส่งเอ่อมันจะ Facebook มันจะส่งให้คุณไปยืนยันในอีเมลว่าอ่ะเป็นคุณจริงๆนะครับ ขั้นตอนพวกนี้มันจะอัปเดตไปตามกาลเวลาว่าเป็นยังไงนะ แต่มันไม่ยากนะครับ คุณก็ใส่อีเมลตรงนี้กดส่งแล้วคุณก็ next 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 ไปเรื่อยๆตามขั้นตอนนะครับผม เหตุที่ผมทำให้ดูไม่ได้นะครับ ก็เพราะว่าเวลาเราสร้างบัญชีธุรกิจขึ้นมาอย่างผมมีบัญชีตัวจัดการธุรกิจอยู่แล้วใช่ไหมครับ ถ้าผมไปสร้างมันขึ้นมาเยอะๆหรือปั๊มขึ้นมาอีกทีนึงเนี่ยผมเคยทำและโดนแบนไปเลยนะครับ มันเข้าใจว่าผมเจตนาปั๊มบัญชีธุรกิจขึ้นมานะครับ ผมเลยยังไม่กล้าสร้างให้นะ ผมเลยยังไม่กล้าสร้างให้ดูนะครับ แต่ว่ามันไม่ยากครับคุณเน็กไปเรื่อยๆนะครับผมมันก็จะสามารถสร้างขึ้นมาได้นะครับสมมุติว่าคุณสมัครตัวจัดการธุรกิจของ Facebook เรียบร้อยราบรื่นดีนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คตรงนี้กันนะครับ มันก็จะมาหน้านี้แบบผมเลยนะครับ เรามาค่อยๆเช็คกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไงบ้าง ก็เปิดตรงนี้ขึ้นมานะครับปุ๊บ ภายใต้คำว่าแฟ้มผลงานธุรกิจเนี่ย มันก็จะเจอบัญชีธุรกิจของคุณก็คือจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะ ตรงนี้นะ ใต้คำว่าแฟ้มผลงานธุรกิจนะครับ เลือกให้ถูกอันนะครับ ผมเลือกอันนี้ปุ๊บ ก็คือหน้านี้นะครับ เราก็ต้องมาดูตรงนี้ครับ แถบผู้ใช้และไอ้คำว่าผู้คนตรงเนี้ยครับ มันก็จะเจอตัวคุณเองอะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือตัวผมเองเห็นไหม สิทธิ์การควบคุมโดยสมบูรณ์นะครับ ผมจะได้สิทธิ์การควบคุมทุกอย่างโดยสมบูรณ์เลย ดูตรงนี้นะ สิทธิ์การเข้าถึง portfolio ธุรกิจ ผมเนี่ยได้สิทธิ์การควบคุมทุกอย่างโดยสมบูรณ์ครับ เพราะผมเป็นเจ้าของตัวจัดการธุรกิจอันนี้นะครับ อันนี้คือวิธีเช็คว่าเรามีสิทธิ์โดยสมบูรณ์ในตัวจัดการธุรกิจของเราอันนี้หรือยังนะครับผม ต่อไปครับ เอ๊ะ เรามีสิทธิ์จัดการเพจต่างๆโดยสมบูรณ์หรือยังนะครับ เราก็คลิกเข้าไปที่ตัวเราตรงนี้ครับ คลิกเข้าไปเลยปุ๊บ นี่มันก็จะบอกเลยนะครับว่าผมเนี่ยที่ชื่อธีระวัฒน์สันติวัฒน์เนี่ยนะครับ คือชื่อผมเองนะครับ เขามีสิทธิ์เข้าถึงเพจไหนบ้าง ด้านล่างก็จะเป็นบัญชีโฆษณาอะไรบ้างนะครับ เอาตรง เอาตรงเพจก่อน เฉพาะเพจก่อนแล้วกันนะครับ เนี่ยเราก็มาดูว่า เอ๊ะ แต่ละเพจเนี่ยผมมีสิทธิ์จัดการโดยสมบูรณ์หรือยังนะครับ เราสามารถมาเลือกตั้งค่ามันได้นะครับผม จริงๆผมใช้อยู่ประมาณเพจสองเพจอันอื่นเนี่ยมันเป็นเพจที่ผมใช้สมัครเพื่อสอนอย่างเดียวเลยนะครับ มาดู X จำหน่ายเฟอร์นิเจอร์ อันนี้ผมไม่มีธุรกิจเฟอร์นิเจอร์นะ ผมทำเพื่อสอนเฉยๆนะครับ เราก็มาคลิกตรงนี้ครับ ปุ๊บ เปิดขึ้นมาครับ เนี่ยเราก็จะดูว่ามันเข้าถึงสิทธิ์การเข้าถึงอะไรได้บ้างนะครับ ถ้าผมเข้าถึงได้โดยสมบูรณ์ก็คือตรงนี้มันจะถูกเปิดไว้เห็นไหมเรากดเปิดตรงนี้ก็จะเป็นสิทธิ์การควบคุมโดยสมบูรณ์นะครับ เปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ ผมปุ๊บก็คือเราจะจัดการทุกอย่างในเพจได้แล้วโดยสมบูรณ์เลยนะครับ เนี่ยเขาก็จะมีคำอธิบายอยู่ตรงนี้เห็นไหมนี่นะครับ โอเคก็เท่ากับว่าเราเช็คได้แล้วว่าเราเนี่ยมีสิทธิ์จัดการตัวจัดการธุรกิจอันนี้โดยสมบูรณ์แล้วก็มีสิทธิ์จัดการเพจต่างๆโดยสมบูรณ์ด้วยนะครับ เงื่อนไขครบถ้วนครับผม อีกอันนึงนะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมคือคุณต้องมีบัญชี Shopee และอัพสินค้าลงไปใน Shopee เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้จากที่ผม test ดูเนี่ยสมัครบัญชี Shopee อัพสินค้าลงไปใน Shopee ไม่ต้องรอถึง หนึ่ง เดือนเหมือนไอ้สองอันนี้นะ คือคุณสมัครบัญชี Shopee ปุ๊บ อัพสินค้าลงไปปุ๊บ ก็สามารถเอามาผูก เอามาทำเป็น Facebook X Shopee เป็น Facebook Shop มีตะกร้าให้กดซื้อได้เลยครับ ไอ้ที่ต้องมีระยะเวลา หนึ่ง เดือนขึ้นไปเนี่ยต้องมีอายุ หนึ่ง เดือนขึ้นไปคือไอ้สองข้อข้างบนนี้เท่านั้นนะครับ ส่วนอันนี้สมัครแล้วใช้ได้เลยครับผม ขั้นตอนต่อไปนี้นะครับ ผมจะทำการเอาช็อปเอาตะกร้าสินค้าของ Shopee นะครับ ไปเชื่อมกับ Facebook ของผม เพื่อให้คนที่เขาเข้ามาในเพจผมเนี่ยเขาจะได้เห็นตะกร้าสินค้าในเพจ Facebook ของผมนะครับ พอจิ้มตะกร้าสินค้าปุ๊บ มันก็จะพามาซื้อใน Shopee ได้เลยนะครับผมก็เหมือน Facebook มีช็อปพอเขามาร่วมกับ Shopee แบบนี้นะครับ เริ่มแรกให้เรามาที่ลิงก์นี้นะครับ seller dot shopee dot co dot th ก็คือมาที่ร้าน Shopee ของคุณนั่นแหละนะครับลิงก์นี้นะครับ แล้วคุณลงมาตรงนี้นะ Marketing Center ตรงนี้ครับ คลิกเข้ามาตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็กดดูเครื่องมืออื่นๆ เปิดหน้าตามันออกมาอีกหน่อยนะครับ แล้วมาคลิกตรงนี้นะครับ โฆษณานอกแพลตฟอร์มครับผม คลิกเข้ามาตรงนี้เลยนะครับ หลังจากขั้นตอนนี้เดี๋ยวผมขออธิบายเป็นภาพนิ่งนะครับ เพราะว่าผมแคปขั้นตอนตอนที่ผมสมัครไว้เตรียมไว้รอสอนอยู่แล้วนะครับผม ต่อเลยนะครับ เมื่อกี้เราเลือกตรงนี้โฆษณานอกแพลตฟอร์มครับ จิ้มตรงนี้เลยปุ๊บ มันก็จะพาเรามาหน้านี้นะครับ Meta Ad with Shopee อันนี้ กดเริ่มใช้งานเลยครับ แล้วมันก็จะพาเรามาหน้านี้นะครับ จะดำเนินจะดำเนินการต่อในชื่อนี้ของคุณเลยไหมนะครับ ถ้าใช่แล้วคุณก็กดดำเนินการต่อเลยครับ ปุ๊บนะครับ เชื่อมต่อ Shopee เข้ากับ Facebook นะ เราก็กดถัดไปครับ แล้วเราก็มาเลือกเพจครับ นี่นะครับผม ผมก็เลือกเพจนี้นะครับ X ธีรวัฒน์ GETUP สอนยิงแอดและการตลาด ก็คือหน้าตาเพจผมก็คืออันนี้นะ ผมก็เลือกเพจนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวมาต่อก่อน เลือกเพจแล้วเราก็กดถัดไปเลยครับผม ปึ๊บ ยืนยันการตั้งค่านะครับ เราก็ดูว่า เอ๊ะ ถ้ามันถูกต้องแล้ว เรากดนี้เลยครับ ดำเนินการต่อนะครับผม ปุ๊บ แล้วมันก็ให้เราเลือกบัญชีโฆษณานะครับ เราก็ดูว่าบัญชีโฆษณาของเราเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับ เราก็ติ๊กถูกไปเลยปุ๊บนะครับ แล้วเราก็กดถัดไปครับผม อันนี้ไม่เร็วไปเนาะ ไปช้าๆนะครับ ปุ๊บ มันก็จะบอกว่า Shopee ได้รับอนุญาตให้ดำเนินการอะไรบ้างนะครับ ไอ้ตรงเนี้ยมันมีคำว่าต้องระบุ แต่ตอนผมสมัครผมลองคลิกตรงนี้ดูแล้วมันคลิกอะไรไม่ได้นะครับ มันคลิกไม่ไปไหนเลย เราก็ก็คิดว่าคิดว่าตอนนี้มันยังคลิกอะไรไม่ได้นะครับ คุณกดตรงนี้ได้เลย ถัดไปนะครับผม กดถัดไปได้เลยครับ ปุ๊บ มันก็ขึ้นว่ากำลังลิงก์บัญชีของคุณแล้วนะครับ แป๊บหนึ่งมันก็จะขึ้นว่าตอนนี้คุณสามารถซิงค์แคตตาล็อกอันนี้อย่างนี้ได้แล้วนะครับ เราก็กดถัดไปเลยครับผม นี่เราจะเห็นโลโก้ Meta กับ Shopee แล้วนะนะครับ โอเค กดถัดไปครับผม ปุ๊บ มันบอกว่าโปรดรอสักครู่นะครับกำลังรออนุมัติเนี่ยเห็นไหม Messenger Ad ของ Facebook นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในหน้าตาของ Shopee นะ แต่มันขึ้น Messenger Ad ของ Facebook แล้วกำลังพยายามเชื่อมกันอยู่นะครับ ปึ้ม มันก็จะพาเรามาหน้านี้นะครับ อันนี้ก็คือเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะพาเรามาหน้านี้เลยนะครับ เราสามารถคลิกตรงนี้เพื่อดูสถานะการเชื่อมแคตตาล็อกได้นะครับ ตอนนี้คือมันเชื่อมต่อกันเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปเช็คกันว่า เอ๊ะ มันเชื่อมต่อกันเรียบร้อยถูกต้องหรือยัง เจอสินค้าหรือยังนะครับ
ทีนี้เรามาดูสถานะการเชื่อมต่อแคตตาล็อกกันครับ คลิกเข้าไปตรงนี้นะ ดูสถานะการเชื่อมต่อแคตตาล็อกครับ ปุ๊บ มันก็จะพาเรามาหน้านี้นะครับ หน้าของตัวจัดการร้านค้าใน Facebook เลยนะครับ เรามาตรงแคตตาล็อกเลือกแหล่งข้อมูล แล้วก็มันจะขึ้นมาตรงนี้ Shopee เห็นไหมครับ ถ้าขึ้น Shopee อย่างเงี้ยคือเชื่อมต่อ Facebook กับ Shopee เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่ขึ้นก็รอสักวันหนึ่ง เดี๋ยวมันก็น่าจะขึ้นมาตรงนี้ครับ มาตรงถ้าเชื่อมถูกนะ มันจะขึ้นตรงนี้เลยนะครับ มาตรงสินค้าครับ เห็นไหมเขาบอกเพิ่มสินค้าแล้ว เรามาตรงสินค้าคลิกเข้าไปตรงนี้ปุ๊บ ก็จะเจอสินค้าของเราครับ อันนี้เป็นหนังสือของผมที่อัพลงใน Shopee แล้วผมก็เอามาเชื่อมกับ Facebook เพื่อทำช็อปแบบนี้นะครับ เนี่ยมันขึ้นมา ถ้าอย่างเงี้ยคือเชื่อมเรียบร้อยแล้ว เตรียมตัวเอาไปยิงแอดโฆษณาได้เลยครับ
หลังจากลูกค้ากดสั่งซื้อใน Facebook แล้วนะครับ มันก็จะลิงก์มาที่ Shopee แบบนี้เลยครับผม มาตรงคำสั่งซื้อของฉันก็จะเจอออเดอร์อยู่อย่างนี้เลยครับ อันนี้ผมให้แฟนผมกดซื้อนะครับ ลองทดสอบดูนะครับผม ก็ซื้อมาหนึ่งออเดอร์รวมหนังสือ สามร้อยยี่สิบ บาท รวมค่าจัดส่งอะไรเรียบร้อยแล้วก็เป็น สามร้อยสี่สิบเก้า บาทตรงนี้นะครับ ทีนี้เราก็เตรียมไปส่งในรูปแบบของ Shopee ตามปกติได้เลยครับ หากใครดูคลิปแล้วชอบนะครับ อยากเรียนแบบส่วนตัวกับผมตัวต่อตัวหรือแบบบริษัทก็ได้นะครับ ก็มาคุยกันได้เลยที่เว็บนี้นะครับ getup จุด in จุด th พอเข้ามาแล้วคุณก็คลิกดูหัวข้อคอร์สที่อยากเรียนได้เลยนะครับผม อันนี้นะครับ ถ้าจะติดต่อผมนะครับผม ตอนนี้ผมไม่ได้รับยิงแอดให้ใครแล้วนะครับ เบอร์ก็มีแค่เบอร์นี้กับเบอร์นี้นะครับผมก็คือเบอร์ผมแล้วก็เบอร์ของแฟนผมของคุณเดียนะครับ ถ้าผิดจากเบอร์นี้ไม่ใช่ผมแล้วนะครับ เป็นมิจฉาชีพแล้วนะนะครับผม ถ้าอยากจะไปดูเพจผมก็คลิกนี้ได้เลยครับ เพจนี้นะครับ คลิกตรงนี้เลยนะครับปุ๊บมันก็จะพามาเพจผมเลยเพจนี้นะครับ หรืออยากจะไปดู Youtube ก็ตรงนี้เลยครับ YouTube GETUP Marketing นะครับ คลิกปุ๊บมันก็จะพามาอันนี้คุณสามารถไปเลือกดูแต่ละหัวข้อได้เลยนะครับ อย่าง Playlist เนี่ยผมจะแยกไว้เลยว่า Facebook TikTok อะไรต่างๆนะครับ เทคนิคการตลาดก็จะอยู่ใน Youtube อย่างนี้เลยนะครับ หรือใครอยากไปดู TikTok ผมก็จิ้มตรงนี้ได้เลยครับ ก็จะพามา TikTok ผมอันนี้เลยนะครับ หรืออยากแอดไลน์นะครับ แอดไลน์สอบถามรายละเอียดคอร์สก็กดตรงนี้ได้เลยครับผมมันก็จะพาเข้าไลน์ผมเหมือนกันนะครับผมคลิปนี้ยาวมากๆนะครับ ขอบคุณที่ดูจนจบนะครับผม ผม เอ็กซ์ ธีระวัฒน์ GETUP สอนยิงแอดและการตลาดขอบคุณมากครับ